สามีแห่งชาติ พระเอกดัง ลุยงานโกอินเตอร์ เพราะกลัวเมียทำงานเหนื่อย เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบกันมานานและแต่งงานจนสร้างครอบครัวมีทายาทด้วยกันสองคน ระหว่างกุ๊บกิ๊บ-สุมณทิพย์ชี และสามี บี้-ธรรศภาคย์ชี โดยตอนนี้หนุ่มบี้ได้กลับมาจีนแล้ว หลังจากไปทำงานโกอินเตอร์ที่จีนนับปี ล่าสุดทั้งคู่ก็ได้ควงแขนออกงานคู่อีกครั้ง หนุ่มบี้ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อเรื่องการทำงานและเห็นชัดเจนเลยว่าเขานั้นทำหน้าที่คุณพ่อและสามีได้ดีมาก จนสาวๆหลายคนอิจฉากุ๊บกิ๊บเลยทีเดียว โดยหนุ่มบี้เผยว่าไม่อยากให้กุ๊บกิ๊บทำงานเหนื่อย ช่วงนี้เขายุ่งๆ กลับมาบ้านก็เที่ยงคืน ตีหนึ่ง ก็ไม่รู้ว่าไปทำงานหรือเปล่า เราก็ต้องเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้าน เราก็คิดถึงเขา ไม่อยากให้เขาทำงานเหนื่อย ไม่อย่างนั้นเราก็คงไม่เลือกไปทำงานที่จีน แต่เรากำลังจะเปิดบริษัทใหม่ ผมต้องขอขอบคุณเขา ผมเชื่อว่าคงไม่มีภรรยาคนไหนยอมให้สามีบินไปนานๆเป็นปี แล้วเขาต้องเหนื่อยดูแลงาน ลูกที่นี่ ผมต้องขอบคุณเขามากกว่า กุ๊บกิ๊บเผยต่อว่าเขามีฝัน แล้วเขาก็มีคุณภาพ เราก็อยากให้เขาได้ใช้ศักยภาพของเขาอย่างเต็มที่ แล้วเขาไปแล้วเขาปัง มันดี เราก็อยากให้เขาดี คนเราถึงจะแต่งงานเป็นสามีภรรยากันแล้ว แต่ทุกคนก็ยังมีความฝัน ความต้องการ การแต่งงานไม่ใช่ว่าทุกอย่างต้องจบ แล้วหยุดอยู่ตรงนี้ กิ๊บว่ามันเพิ่งเป็นการเริ่มต้นในหลายๆอย่าง